10 อันดับฮีโร่ meta นักแข่งประจำวันที่ 29 มกราคม 2565 จะมีตัวไหนกันบ้างไปดูกันเลยครับเอ้ยแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นที่เราจะไปดูกันนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าตัวผมเองเนี่ยใช้เกณฑ์อะไรในการตัดสินใช่ไหมครับ ผมนะครับใช้จำนวนครั้งนะครับที่เหล่า pro player นะครับหยิบฮีโร่พวกนั้นมาใช้นะครับ โดยเรียงลำดับจากน้อยไปมากนะครับ ตัวไหนเลือกน้อยก็จะอยู่อันดับ 10 นะครับเรียงลำดับลงมานะครับจนถึงฮีโร่ที่เลือกมากที่สุดนั่นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าใครจะไปดูต่อเนี่ยรบกวนกดไลค์และก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ ทุกคนอาจจะอยากรู้แล้วใช่ไหมครับ เพื่อเป็นการไม่รอช้านะครับ ไปดูกันเลยนะครับ อันดับที่ 10 นะครับฮีโร่ตัวนั้นนะครับเป็นฮีโร่ที่มีผีเสื้อ เป็นผู้ชายนะครับสามารถเล่นป่าหรือว่าไปเลน carry ก็ได้แต่ส่วนใหญ่ชอบไปเลนป่านะครับเลนป่าอะไรวะชอบเอาไปเล่นป่านะครับฮีโร่ตัวนั้นคือใครครับเป็นผู้ชายหล่อมากๆด้วยทายกันมาเฉลยเฉลยฮีโร่ตัวนั้นก็คือเอเลนดอร์นั่นเองนะครับโดยมีจำนวนที่ pro player เลือกอยู่ที่ 4 ครั้งเลยนะครับโดยทั้ง 4 เกมนะครับเป็นการเอาเอเลนดอร์ไปป่าทั้งสิ้นเลยนะครับต่อไปครับอันดับที่ 9ฮีโร่ตัวนั้นเป็นสาย mage เพิ่งออกมาไม่นานนี้เองครับโดยทุกคนอาจจะคิดว่าเขาเป็นผู้หญิงนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเขาคือผู้ชายตัวเล็กๆ คนนั้นก็คือใครครับทายกันเลยครับฮีโร่ตัวนั้นก็คือพ่อหนุ่มอิกกี้นั่นเองนะครับถ้าถามว่าผมเจอ rank ผมรำคาญไม่รำคาญนะครับ skill อะไรมันปาอยู่นั่นแหละยิ่ง late game ulti มันนี่โคตรน่ารำคาญโอ้โหจะกลับบ้านก็ไม่ได้กลับต่อไปไปดูอันดับที่ 8 กันเลยครับฮีโร่ตัวนี้เป็นฮีโร่สาย mage มีผีเสื้อเหมือนกันครับและเป็นฮีโร่ที่เล่นง่ายมากๆ อยู่มานานนะครับโอ้โหถ้าเทียบเป็นอายุนี่น่าจะแก่แล้วล่ะตั้งแต่ RoV เปิดแรกๆเลยครับพอจะเดาออกไหมครับฮีโร่ตัวนั้นก็คือคลิกซี่นั่นเองนะครับฮีโร่ตัวนี้เป็นฮีโร่ที่เล่นง่ายมากๆนะครับแต่ว่า skill โคตรแรงนะครับ late game เนี่ยผีเสื้อทีนี่ mage หรือว่า carry นี่โอ้โหเลือดกระจุยกระจายไหลเป็นน้ำและในเกมสุดท้ายของวันนี้นะครับเป็นนูนุนะครับหยิบคลิกซี่มาเล่นนะครับและโชว์ damage 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับโหดมากๆนะครับลืมบอกไปนะครับตั้งแต่อันดับที่ 10 ลงมาจนถึงอันดับที่ 5 นะครับมีจำนวนที่ pro player เขาเลือกทั้งหมด 4 เกมทั้งนั้นเลยนะครับนี่ลืมบอกนะขอโทษทีขอโทษทีต่อไปนะครับไปดูอันดับที่ 7 กันเลยครับอันดับที่ 7 นะครับฮีโร่ตัวนี้นะครับเป็นฮีโร่สาวนะครับ offlane ที่มีดวงไฟวิญญาณสีแดงนะครับที่ร้อนแรงเหลือเกินฮีโร่ตัวนั้นก็คือแม่สาวร็อกซี่นั่นเองนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับพวก pro player นะครับเลือกร็อกซี่มาโรมมิ่งนะครับส่วนใหญ่นะ3เกมจาก 4 เกมเลยนะครับมี 1 เกมที่เอาไป offlane นะครับไปเจอกับฟอเรนติโนนะครับส่วนตัวนะครับผมคิดว่าเอาร็อกซี่ไปชนกับฟอร์เรนก็มันพอแบบประคองเลนไปได้ครับไม่เชิงว่าสู้ไม่ได้แต่ว่ามันพอถูๆไถๆไปได้ครับก็ดีกว่าเอาตัวอื่นมาเจอกับฟอร์เรนนะพูดง่ายๆนะครับและฮีโร่ร็อกซี่นะครับมีจำนวนที่ pro player เลือกไปทั้งหมด 4 เกมนั่นเองนะครับต่อไปครับอันดับที่ 6 ครับฮีโร่ตัวนั้นมีคะแนนโหวต4คะแนนเหมือนกันครับไม่ใช่คะแนนโหวตสิมันคือจำนวนที่ pro player เลือกนะครับจะกระตกปากตัวเองสักทีฮีโร่นั้นนะครับเป็นฮีโร่ฝั่ง DC นะครับเขาจะเดาออกไหมครับเป็นฮีโร่ฝั่ง DC นะครับมีหน้าตาหล่อเหลาเป็นผู้ชายแบทแมนหรือเปล่าไม่ใช่ครับฮีโร่นั้นก็คือซูเปอร์แมนนั่นเองนะครับหลังจากที่ซูเปอร์แมนนะครับถูก nerf มาแต่ว่า มันก็ไม่ทำให้ซูเปอร์แมนตัวนี้ตก meta แต่อย่างใดนะครับในการแข่งในวันแรกนะครับก็มีคนเลือกซุปไปทั้งหมด 4 ครั้งเลยนะครับซึ่งเป็นจำนวนที่ค่อนข้างเยอะเลยนะต่อไปนะครับไปดูอันดับที่ 5 กันเลยนะครับโดยอันดับที่5เนี่ยมีทั้งหมด 3 ตัวเลยนะครับ3ตัวเลย3คน3ตัวก็ได้อันดับที่ 5 คนแรกก็คือต้องใบไปเนี่ยเป็นฮีโร่ที่1-1เก่งที่สุดนะครับไม่ว่าจะ nerf จะอะไรมันสักแค่ไหนนะครับก็ไม่เคยทำให้มันอ่อนลงเลยแม้แต่น้อยเดียวนะครับฮีโร่ตัวนั้นก็คือฟอเรนติโนนั่นเองนะครับส่วนอันดับที่2นะครับเป็นโจ๊กเกอร์และอันดับที่ 3 เป็นไฮยาเตะนั่นเองนะครับทั้ง 3 คนนี้นะครับทั้งฟอเรนโจ๊กเกอร์แล้วก็ไฮยาเตะเนี่ยมีจำนวนที่ pro player เลือกคนละ4นั่นเองนะครับทั้งโจ๊กเกอร์ไฮยาเตะหรือว่าฟอเรนติโนเนี่ยค่อนข้างใช้ skill play นะผมไม่ค่อยได้เล่นนะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะแต่ส่วนฟอเรนเนี่ยเจอมันกับตัวนะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างใช้ skill play สูงมากๆเลยนะครับถ้าใครเล่นเก่งนี่คือเก่งไปเลยแต่ถ้าใครเล่นกากนี่คือโอ้โหกากกากชิบหายต่อไปครับไปดูอันดับที่4กันเลยครับเป็นฮีโร่ที่เทพเจ้าแห่งพุ่มอ่ะชอบไปอยู่ในพุ่มอ่ะไม่ทำอะไรอยากซุ่มแต่พุ่มฮีโร่ตัวนั้นก็คือริกเตอร์นั่นเองนะครับโดยมีคะแนนโหวตอยู่ที่ 5 คะแนนนั่นเองนะครับไม่ใช่คะแนนโหวตสิมันคือจำนวนที่ pro player เลือก 5 ครั้งนะครับต้องย้ำตัวเองเรียกว่าเป็นการกลับมาอีกครั้งของพ่อหนุ่มริกเตอร์คนนี้เลยก็ว่าได้นะครับอันดับที่3ฮีโร่ตัวนี้เป็นฮีโร่สาย carry ที่มี skill ultimate คอยปั่นป่วนสายตรงข้ามเป็นอย่างดีเลยนะครับฮีโร่นั้นคือใครครับไม่ใช่ยอนนะครับฮีโร่ตัวนั้นก็คือราวิลนั่นเองนะครับโดยมีคะแนนที่จำนวน pro player เลือกทั้งหมด 5 ครั้งนั่นเองนะครับตัวส่วนตัวแล้วเนี่ยตัวราวิลเองนะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างน่ารำคาญนะคือเวลามันยิงเนี่ยมันยิงแบบกระสุนมันตามเข้าใจไหมเวลาเราอยู่ในระยะปั๊บพยายามออกมาเนี่ยกระสุนมันตามนะครับตามถึงที่อ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับคือ ulti ของมันโอ้โหแม่งมาไวซะด้วยแม่ง AI ยิงปิ้ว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 โอ้โหแล้วกูอยู่ดีกูโดนอ่ะเตรียมตัวรับกรรมนะครับต่อไปนะครับอันดับที่2ฮีโร่ตัวนี้เป็นฮีโร่ที่เคยถูกลืมต้องใช้คำว่าเคยถูกลืมนะเพราะว่ามีช่วงหนึ่งนะครับที่แอนเนตเนี่ยหายไปเลยเพราะว่า Ultimate Skill ของเขานะครับ bug นะฮะ ulti แล้วมีคนเดินผ่านไปผ่านมาได้นะครับก็เลยหายไปนานเลยจากการแข่งมาในรอบนี้นะครับเป็น patch ใหม่นะครับมีคนเล่นแอนเนตเยอะถึง 5 ครั้งเลยนะครับโดยทั้ง 5 เกมนั้นนะครับเป็นการเอาแอนเนตมาเลนกลางนะครับแต่ถามว่าแอนเนตมีประโยชน์ไหม patch ใหม่ผมบอกเลยว่ามีประโยชน์นะโดยเฉพาะ ulti ของมันนะครับที่สามารถปกป้องเหล่า carry แล้วก็เหล่าเพื่อนพ้องของเขาได้นะครับมีประโยชน์มากๆแถม skill นี่ค่อนข้างแรงเลยนะครับมันจะเบานะเป็นสายลมแบบกระทบหน้าทีนี้โอ้โหหน้ายู่เลยต่อไปนะครับไปดูอันดับที่ 1 กันเลยครับแตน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 เดี๋ยวขอใบ้ก่อนนะขอใบ้ฮีโร่ตัวนี้นี่ครับตอนเข้าเกมมาแรกๆเนี่ยกากชิบหายเลยมีแต่คนบอกเฮ้ยมึงเข้าเกมมามึงให้มันโหดๆหน่อยดิวะมันแรงๆหน่อยดิแป้งโอ้ยแม่งเอ้ย GM ตอนแรกนี่มีแต่คนด่าเนาะมันกากนะครับจนมาถึงวันนี้ GM ปรับครับยังสีต้อง buff มาหน่อยนะครับพออัพใหม่มาปุ๊บเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าติด meta นักแข่งทันทีนะครับฮีโร่นั้นมีผมสีขาวและมีไม้เท้าคอยฟาดฟันนะครับเวลาตีเนี่ยมันจะดังแปะแปะแปะนั่นแหละครับฮีโร่ตัวนั้นก็คือพ่อหนุ่มทาชินั่นเองนะครับโดยมีจำนวนที่ pro player เลือกทั้งหมด 6 เกมนั่นเองนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะที่ผมไปดูมานะครับคนที่เลือกทาชิเนี่ยจะเลือกในตำแหน่งโรมมิ่งจะเป็นส่วนใหญ่นะครับใช่วะเดี๋ยวกูไปดูแบบใช่ครับส่วนใหญ่นะครับเป็นการเอาทาชิไปโรมมิ่งนะครับนั่นแหละครับด้วยความหลากหลายของ น้องทาชีคนนี้นะครับทำให้เขานะครับมีจำนวนที่ pro player เลือกทั้งหมด 6 เกมเลยนะครับซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะที่สุดแล้วนะครับในวันนี้สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้อะไรกลับไปไม่มากก็น้อยนะครับอย่างน้อยก็สักนิดนะสักนิดได้อะไรสักนิดอ่ะเผื่อบางคนนะครับแบบว่าไต่ rank ไงอยากรู้ว่าเอ้ย pro player มาเล่นอะไรกันวะในตำแหน่งเนี้ยสมมติจะเล่นโรมมิ่งอ่ะโอ้โหเล่นตัวอะไรดีวะอุ้ยทาชินี่ว่าทาชิพวก pro player เขาเล่นกันเลิกดีกว่าอะไรเงี้ยดังนั้นก็อย่าลืมฝึกฝนให้มันเก่งด้วยนะครับไม่ใช่ยังไม่ฝึกอะไรเลยไปลง rank นี่โดนเพื่อนด่านะครับนั่นแหละครับผมฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับส่วนถ้าใครชอบมากเนี่ยอย่าลืมตามไปกดไลค์ผมในช่อง YouTube ด้วยนะครับอ้าวกูอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่ในช่อง YouTube ด้วยว่ะอย่าลืมตามไปกด subscribe ผมในช่อง YouTube ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ภายใน12บ๊ายบายครับ